เก็บผักอีเลิศหรือใบชะพลูค่ะทุกคน ไปกินกับลาบเนาะ ตอนเช้า โอ้ย แดดออกแล้วจ้ะ เก็บมีแต่ใบงามๆ สอนเนาะจ้า อยากปลูกได้แบบนี้อยู่ญี่ปุ่นเนาะจ้า เพ็ญอยู่พุ้นเนาะ ปลูกได้เฉพาะหน้าร้อนนะ ถ้าอยู่ญี่ปุ่นเนาะทุกคนเนาะ พอหน้าหนาวเราก็ต้องเอาเข้าในบ้านเนาะจ้ะ แต่ที่เนี่ยเป็นเมืองไทยอากาศร้อนเนาะ ปลูกอะไรก็จะได้กินเนาะ ผัก อุ้ย งามงามค่ะ อยู่พุ้นแพงแพงเด้อจ้ะ กลับมาก็จะกินใบชะพลูเนาะ หรือทางบ้านเพ็ญเรียกว่าผักอีเลิศเนาะทุกคนเนาะ อยู่ที่ภาคกลางก็จะเรียกว่าใบชะพลูเนาะ อุ้ย ข่อยก็จำได้ จำบ่ได้แน่ละจ้ะภาษา <laughs> คลิปบ้านๆ ค่ะทุกคน ทำอะไรก็ทำไปเนาะ เออ คลิปบ้านๆ เก็บผักเก็บอะไรเราก็ถ่ายลงค่ะ ครีเอเตอร์ ส่งงาน ขยันส่งงาน ขยันส่งคลิป ปังไม่ปังก็ขึ้นอยู่กับคอนเทนต์เนาะทุกคนเนาะ เราก็ไม่รู้ว่าคอนเทนต์ไหนจะปังหรอกเนาะ แต่ก็ทำแปลกๆ ใหม่ๆ ไปจ้ะ ก็จะไปหาอะไรแปลกๆ เนาะจ้ะ ก็เอาแบบนี้ไปก่อนเนาะจ้า เออ หันเห็นอะไรแปลกๆ ใหม่ๆ ก็จะถ่ายให้ดูนะจ้ะ แต่ตอนนี้ถ้าได้เห็น <laughs> เฮ้ย นี่นะคะ กินหลายๆ เด้ เพราะว่าใบชะพลูนี่ เพื่อสุขภาพเด้อจ้ะทุกคนเนาะ เออ ผู้ใดเป็นเสลดอยู่คอหรือแบบมีอาการเกี่ยวกับคอเนาะ นี่ ผักใบชะพลูเนาะจ้ะ เป็นสมุนไพรโบราณเนาะจ้ะ เพ็ญก็ชอบชอบ แต่ว่าหากินบ่ได้ กลับมาบ้านยังค่อยจะได้กินจ้ะทุกคน อันนี้เก็บไปกินกับลาบได้เนี่ย พรุ่งนี้ก็ว่าจะอ่อม ถ้าอ่อมน่ะเก็บเป็นกะละมังเลยจ้ะ อันนี้ไปกินกับลาบเนาะ ก็ดอกจ้ะ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งเนาะ อีกส่วนหนึ่งก็พุ้นอยู่หลังบ้านก็มี บ้านหลังพุ้นก็มีจ้ะ บ้านหลังเก่า อันนี้บ้านหลังใหม่เด้อจ้ะ นี่เก็บใบชะพลูแล้วเพ็ญก็จะไปเก็บพริกเด้อจ้ะ เดี๋ยวจะพาไปเก็บพริกเด้อ เดี๋ยวจะพาดูต้นพริก 3 ปีเด้อจ้ะ ต้น 5 ปีไปแล้ว ต้น 5 ปี ปีที่แล้วเพ็ญกลับมายังมี ตอนนี้กลายเป็นต้นมะเขือนี่ กลายเป็นต้นมะเขือแล้วจ้ะ นี่ ตอนนั้นพริก 5 ปีจะอยู่ตรงนี้เนาะ แล้วยายว่าต้น 5 ปีไปแล้วอันนี้ เออ ยังแต่ลูก ยังแต่ลูกเขานี่ นี่ต้นลูกเขาก็คือต้นนี้ อันนี้ต้นลูกเขาเนาะ อันนี้ต้น 3 ปีเด้อ นี่ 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 เก็บพริกไปกินกับลาบอีกก้อนนี่ แต่ว่าจะเอาหน่วยขาวๆ กับเผ็ด เผ็ดคักๆ ได้นี่ เผ็ด เผ็ดคักเลยล่ะ แต่ว่าก็บ่ถือว่าคักดอก แบบแซ่บแม่ เป็นพริกแซ่บแม่จ้ะ เออ จะว่าพริกหวานก็บ่แม่นเนาะจ้ะ <laughs> พริกบ้านใดจะหวานเนาะ ไม่หวานหรอกค่ะ ก็มีรสเผ็ดนะคะ เขาถึงเรียกพริกเนาะ เนี่ยจ้า เก็บเอาน้อยเดียวค่ะ เพราะว่าบ่กินหลาย กลายเป็นคนกินเผ็ดบ่ได้จ้า เพ็ญน่ะ นี่มีฮอดมะเขือพวงด้วยจ้ะ แม่ลาวปลูกไว้เนาะ โหระพาก็มี ก็จะเด็ดโหระพาไปนำ เพราะว่าเพ็ญชอบโหระพาเนาะ ไปกินกับลาบ แต่ว่าแม่ลาวอะบ่กินจ้ะ แต่ว่าเพ็ญกินเนาะ เพ็ญมักมักเด้ ลาวปลูกไว้ลาวบ่กินเนี่ยทุกคน แล้วลาวก็บ่เด็ด ก็เลยยอดก็เลยบ่งามค่ะ คนบ่กินเพิ่นก็บ่เด็ด แม่นปลูกไว้ซื่อๆ ปลูกไว้เฉยๆ พี่สาวชอบกินมั้ง ลาวก็เลยปลูกไว้ พ่อก็กินอยู่ แต่ว่าบ่เด็ด ต้องเด็ดยอดออกดูๆ ได้ย่า จะได้โป่งเนี่ย นี่จ้ะ ก็มาเล่าสู่กันฟังเนาะ พุ้นมีแต่ผักเด้อทุกคน พุ้นบวบก็เต็มอยู่ แต่ก่อนเพ็ญอยู่มีแต่ดอกไม้ เดี๋ยวนี้มีแต่ผักจ้ะ <laughs> ผักเต็มบ้านจ้า ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ได้ผักแล้วจ้า ไปกินข้าวเช้าก่อนจ้า